ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้ให้ดูนะคะ คือเป็นของลูกค้าด้วยค่ะ ค่ะ เราจะมาทำกันเลยค่ะ เป็นเสื้อคอเหลี่ยมค่ะ ตัวนี้จะทำแบบเรียบๆง่ายๆค่ะ ค่ะ มาทำกันเลยค่ะ เราจะตัวนี้มีการเจาะรังดุมด้วยนะคะ เส้นหน้าสองเซนครึ่ง เราออกเลยค่ะสองเซนครึ่ง ตัวนี้เราขอแปะกระดาษหน่อยนะคะ สองเซนครึ่ง เราตีเลยค่ะ เส้นรังดุมสองเซนครึ่ง นี่คือจุดชิ้นหน้านะคะ เส้นรังดุม ค่ะ เราก็จะมาดูคอกันก่อนนะคะ เราปิดเกล็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ เกล็ดไหลไม่ให้อะไม่ให้เสื้อไงหลังค่ะ เราก็เนี่ยค่ะ เอาลายต่อลายมาชนกัน ปิดสกอตเทปก่อนค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูปิดคอก่อนค่ะ การอ้า หนึ่งเซน ถึงหนึ่งเซนครึ่งก็ได้ค่ะ แต่ตัวนี้เราเอาหนึ่งเซนค่ะ ตัวนี้หนึ่งเซน ช่วงคอนะคะ ช่วงคอที่เราจะทำเป็นคอเหลี่ยม คอห่าง ตัวนี้จะคอห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณห้าเซนค่ะ คอเข้าห้าเซน คอหลังสองเซนครึ่งถึงสามเซน สองจุดห้า ค่ะ เราวาดคอหลังก่อนค่ะ วาดไปที่เส้นคอหลังเลยค่ะ คอหน้า เราวัดเลยค่ะ ถ้าเป็นของลูกค้า ดูความลึกค่ะ เราวัดจากจุดค่าคอได้ค่ะว่า ชอบลึกประมาณแค่ไหนจุดผ่าน เราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ จุดผ่านอยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ เราจะลงจากจุดบ่าหน้า อยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งถึงสองเซน แล้วแต่ความลึกค่ะ เราตีตรงก่อนเลยค่ะ ช่วงจุดนี้คอเหลี่ยม ตีตรงมาค่ะ แล้วเราก็จะมาหาจุดนี้เลยค่ะ เราก็ตีตรงเป็นสี่เหลี่ยมลงมาก่อนนะคะ หาเกณฑ์ค่ะ แต่ถ้าเราได้แล้วเราวาดเลยค่ะ เราจะวาดตรงเหลี่ยมนี้ได้เลยค่ะ วาดโค้ง นี่เลยค่ะ เราก็ตีจุดจุดมานี่เลยค่ะ แล้วกะนี่ค่ะ เข้ามาตรงจุดข้างหน้า เราตีผ่านมาเลยนะคะ ตรงเนี้ย เราโค้งตรงนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ตีผ่านตรงจุดนี้โค้งลงมา นี่คือจุดชิ้นหน้านะคะ ที่เราได้ ตรงนี้คือเป็นจุดรังดุมค่ะ ตรงนี้ เราจะออกการวาดจุดรังดุมครึ่งเซนนะคะ แล้วเราวาดจุดรังดุมอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน นี่ค่ะ เราได้แล้วทุกจุดคอเหลี่ยม เราจะปิดเกล็ดคอเลยค่ะ นี่คือการอ้านะคะ ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะมาแต่งคอใหม่ให้สวยนะคะเราตีตรงนี้โค้งมาค่ะตรงข้างคอนี้เราตีเอ็นเอ็นลงมาเลยนะคะตีเฉียงลงมาเลย เราได้แล้วเราจะมาดูช่วงเกล็ดค่ะ อกห่าง สิบแปดหารสองก็ได้เก้าเราก็ดูเลยค่ะตรงจุดนี้เส้นสะโพกใหญ่ก็ได้เก้าเหมือนกันค่ะเราออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนครึ่งตรงนี้นะคะสองเซนครึ่ง เราตีตกตีเฉียงลงมาเลยค่ะจากจุดยอดอก เราตีได้เลยค่ะ เอวช่วงนี้เราลืมไปค่ะช่วงอกเราบวกอกเราบวกแปดเอวบวกหกสะโพกบวกแปด เราหาแล้วนะคะสะโพกเอวเราได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณเราเข้าจากเอวอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน เกล็ดใหญ่เซนครึ่ง เราตัวนี้เป็นคัดอกเราลดเกล็ดลงเซนครึ่ง หนึ่งจุดห้า แล้วตีเลยค่ะตีมาที่ช่วงเอว ช่วงเกล็ดค่ะปลายเกล็ดเราจะแบ่งครึ่งนะคะจากจุดสะโพกใหญ่ห้าเซน ตีเลยค่ะ ค่ะเราได้แล้วเราก็วัดเอวข้างค่ะ ความยาวตัวนี้นะคะช่วงเกล็ดปลายเกล็ดช่วงเอวจะเด้งออกค่ะเราจะตีเนี่ยเรากะกะเกณฑ์เลยนะคะเราตีผ่านจุดปลายเกล็ดเนี่ยค่ะ เราตีเฉียงออกเลยค่ะตีเฉียงออกข้างละประมาณหนึ่งเซนตรงจุดนี้เหมือนกันค่ะตีเฉียงออกข้างละประมาณหนึ่งเซนพอเราได้แล้วนะคะคือเอวข้าง เอวข้างเราขึ้นหนึ่งเซน เราวาดก่อนค่ะ หนึ่งเซน ตรงเอวข้างตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นประมาณเซนครึ่งนะคะ เราออกเลยค่ะ หนึ่งจุดห้า แล้วเราตีจากจุดเส้นสะโพกเนี่ยค่ะตีให้เฉียงเด้งมาที่ต้นเซนครึ่งเนี่ยค่ะตรงจุดนี้ตีมาเลยค่ะตรงนี้เราจะเข้าตรงข้างก็จะเด้งขึ้นแต่เราจะไม่แยกค่ะ แล้วคือจุดนี้ จุดหน้า เราก็จะตัดค่ะเราเลือกตัดค่ะว่าเราจะตัดตรงจุดไหนที่เราตีเฉียงออกเราเราจะเอาชิ้นหน้าตรงนี้ไว้นะคะเราจะตัดเป็นเกณฑ์ชิ้นหลังออกมาค่ะนี่ชิ้นหน้าคือเด้งออกมาได้ประมาณนี้นะคะ คือวาดเกล็ด ค่ะแล้วเราก็หากระดาษค่ะ มาแปะตรงจุดนี้ค่ะ แปะของส่วนอีกชิ้นหนึ่ง ค่ะพอแปะเราได้แล้วเราก็เอาชิ้นหน้าเนี่ยค่ะเรามาเกยเหมือนเส้นเดิมแล้วเราก็จะกลิ้งค่ะเราจะกลิ้งออกไปเซนครึ่งกลิ้งเข้าจุดรอยเดิมที่เราตีพาดมาทางนี้ค่ะหนึ่งเซนตรงนี้ค่ะ เราได้แล้วนะคะจุดหนึ่งเซนเราก็ตีเลยค่ะตรงจุดนี้ ให้เป็นตีเด้งออกค่ะตรงจุดนี้นี่ค่ะได้แล้วเราตีแล้วนี่คือส่วนของชิ้นหน้า ตรงชิ้นหน้าก็จะออกบานๆเด้งออกหน่อยค่ะค่ะเราจะมาดูช่วงอกกันต่ออกเราคัดอกนะคะตัวนี้คัดอก เราวาดโค้งเลยค่ะมาที่ช่วงคัดอก ค่ะนี่เราได้แล้วนี่จุดยอดอกนะคะจุดยอดอก ค่ะนี่คือชิ้นหน้าชิ้นหน้าเราจะดูนะคะว่า คือจุดชิ้นหน้าตรงนี้เราจะดูการเจาะรังดุมค่ะเราจะห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณหกเซนครึ่ง เกล็ดห่างครึ่งเซน เราวาดเลยค่ะหกเซนครึ่ง เกล็ดใหญ่ครึ่งเซน หกเซนครึ่ง เกล็ดใหญ่ครึ่งเซนนะคะแล้วก็หกเซนครึ่งค่ะ เกล็ดใหญ่ครึ่งเซนนี่ค่ะเราจะวาดเป็นเส้นรางดุมนะคะตรงนี้เป็นเส้นรางดุม เส้นรางดุมใหญ่สองเซนนะคะตัวนี้ ประมาณการปั๊มก็อยู่ในเกณฑ์เบอร์ยี่สิบสี่ค่ะค่ะเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังเราจะต่อกลางหลังด้วยนะคะเราเข้าหนึ่งเซน เราตีเลยค่ะตีจากจุดข้างล่าง เรามาที่จุดคอค่ะจุดคอ แล้วเราจะมาหา เอวค่ะเราบวกแล้วเราเข้าสองเซนเราวาดเลยค่ะ แล้วติดโค้งมาที่เส้นสะโพกล่างค่ะ ขึ้นหนึ่งเซน ตีโค้งเลยค่ะ แล้วช่วงเอวค่ะ เราจะมาแบ่งกันนะคะเอวช่วงนี้ เราแบ่งครึ่งเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะเราแบ่งครึ่ง แล้วเราตีตรงค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกล็ดประยุกต์นะคะข้างหลังเป็นเกล็ดธรรมดาเราจะขึ้นตรงนี้สองเซนคือกดเลยค่ะการวาดคือถ้าเป็นเกล็ดธรรมดาเราตีตรงค่ะ ปลายเกล็ดตรงนี้เราแบ่งสะโพกใหญ่เราแบ่งครึ่งห้าเซน เกล็ดใหญ่เซนครึ่ง เราตีเลยค่ะ ตีเป็นเกล็ดมาเลยนะคะ ช่วงชิ้นหลังถ้าจะทำถ้าเป็นคน ถ้าเป็นคนเอวเอวหักเรียกว่าเอวหักก้นงอนเราปิดเลยค่ะตรงนี้หนึ่งเซนเราตีปิดเลยค่ะหนึ่งเซนตรงจุดนี้นะคะหนึ่งเซน แล้วเราก็จะมาแยกตรงจุดนี้ค่ะช่วงก้นเนี่ยค่ะตรงก้นตรงนี้อีกหนึ่งเซน คือสำหรับคนเอวหักก้นงอนนะคะ ที่เราทำ เราปิดเลยค่ะตรงจุดนี้หนึ่งเซน ค่ะเราปิด แล้วเราก็จะมาแยกตรงนี้ค่ะตรงชิ้นหลัง ตรงก้นค่ะตรงก้นสะโพกเราจะแยกอีกหนึ่งเซนนะคะตรงจุดนี้ เราก็ดาดมาแปะเลยค่ะ เนี่ยหนึ่งเซน ค่ะ เราได้แล้วเราก็จะมาตีชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังเราแต่งใหม่ เราตีเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาดูเกล็ดกันต่อ เกล็ดเราก็ตีใหม่เลยค่ะ แต่งใหม่ นี่ค่ะ ตีมาตรงปลายเกล็ดตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เราได้แล้ว เทคนิคการทำค่ะ ส่วนมากถ้าคนเอวหักตรงนี้เอวหักค่ะ ตรงนี้ก้นงอน ตรงนี้งอนนะคะ ตรงนี้ เราจะต้องแยกค่ะ แยกหนึ่งเซนจะทำให้ตรงนี้ไม่ไม่ คือไม่ทำให้เติ่ขึ้นนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ นี่เราได้แล้ว นี่ค่ะแพทเทิร์น เสื้อคอเหลี่ยมแบบเรียบๆนะคะ เราจะตัดให้ดูค่ะ ตรงจุดนี้ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าจะออกเด้งขึ้นนะคะ ตัวนี้ คัดอกค่ะ นี่คือส่วนของชิ้นหน้า นี่เส้นรางดุมนะคะ ค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ ตัวนี้ เราตัดเกล็ดออกก่อนค่ะ ค่ะ เราก็จะเข้าตรงจุดนี้เลยค่ะ คือช่วงเอว ช่วงชิ้นหน้า ชิ้นหน้าช่วงข้างหน้าก็จะแหลมๆเด้งออกเด้งขึ้นค่ะ ค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ ตัวนี้คือเป็นเสื้อคอเหลี่ยมเจาะกระดุมหน้าเอวเด้งขึ้นนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ติดตาม การทำตัวต่อไปได้เลยนะคะ